ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ชีวิตคุณเปลี่ยนได้ด้วยตัวเลข หากต้องการให้ตัวเลขช่วยส่งเสริมพลังงานด้านบวกของชีวิต ในเรื่องของโชคลาภ การเงิน การงาน การเรียน สุขภาพ ความรัก ไขรหัสลับของชีวิตผ่านศาสตร์แห่งตัวเลข กับกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์แห่งตัวเลข อาจารย์เจนผู้พยากรณ์ศาสตร์แห่งตัวเลขนพเก้า อาจารย์ทิพยานมงคล ศาสตร์แห่งไพ่พรหมยาน หมายเลขโทรศัพท์บอกอะไรคุณได้ เริ่มต้นใช้ชีวิตในการปรับเปลี่ยนตัวเลขไปกับเรา ซิมดี ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า แปด ไอ ดี ไลน์ ซิมดี เก้าสี่เก้าแปด เบอร์มงคลเปลี่ยนชีวิตพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง ซิมดี ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า แปด ซิมดี เบอร์ดี มีสุข
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
เป็นไรคะคุณ
ที่มาทูเมาส์แอบแบล
ทำเสียงแอ๊บแบ๊ว
<laughs> น่ากลัวมากนะฮะ
ไงนึกว่าดูโดเรมอนอยู่
หรอจ้าย้อนเวลา
เออเสียงเสียงเหมือนภาคการ์ตูนเออ
ใช่ บอกรักแม่กันผ่านหน้าจอทีวีนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เลยนะครับ ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ช่องทางของเรา พิมพ์ข้อความมานะครับ อ้อ ลืมไป อย่าลืมพิมพ์ที่หนึ่งนำหน้า ตามด้วยข้อความนะครับ แล้วส่งมาที่ สี่แปดสอง เจ็ดเจ็ดแปดสาม นะครับ
ค่ะรวมไปถึงนะคะโทรศัพท์ของเราทักทายเข้ามาคุณผู้ชมค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ สี่ แปด สาม และ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ เก้า แปด สาม ค่ะ
Facebook ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทยไทย แชนแนล นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง นั่นก็คือช่องทางทาง ไลน์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ที่ไทยไทยทีวี สแกน คิว อาร์ Code ด้านมุมจอทีวีได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ของเราคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกหนึ่งข่าวคราวนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวดีๆของผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ ชีวิตสองบทบาท ยุ้ยปัทมวรรณแม่ที่ดีของลูกและลูกที่ดีของแม่ค่ะ
อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอร้องเพลงให้พ่อฟัง เพลงของพี่ยุ้ยไง
เพลงของพี่ยุ้ยอื
อ ม แล้วก็มีเพลงนี้
ม
เพลงนี้ยุ้ยดัง
ค่ะ
ป้าป้าค่ะ
คนละยุ้ย มันอยู่ญาติเยอะ
อ๋อเหรออันนี้ยุอะไรวะขอโทษอันนี้เป็นมุก
อืม เหรอ
เออไปดูข่าวกันดีกว่าไหม
อืมดี อ่ะ มัน มันเป็นเรื่องราวแบบซึ้งๆเนาะข่าวเนี้ยเออ
อ๋อเรื่องราวซึ้งๆนะฮะชีวิตสองบทบาทยุ้ยปัทมวรรณนะฮะเป็นหน้าที่แม่ที่ดีของลูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
และก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีของคุณแม่ด้วยเรื่องราวที่น่าประทับใจคุณผู้ชมต้องเปิดหูเปิดตาดูเปิดหูฟังเราสองคนเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เปิดตามีทิชชู่เตรียมไว้นะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ขนาดนั้นเลยนะ นี่เขาบอกว่า
อ่า
เอ่อ มีคำพูดของคุณยุ้ยนะคะ ซึ่งได้ เอ่อ ให้บอกถึงความหมายของคำว่าแม่นะคะ ผ่านทางทีมงานของสนุก ดอท คอม นี่นะคะ บอกว่า
อืม
คุณยุ้ยเนี่ยเคยเห็น เคยได้ยินบางคนพูดคำว่าเป็นแม่คนแล้วจะเข้าใจเอง
อืม
ตอนที่ยังไม่มีลูกเนี่ยยังเฉยๆกับคำนี้นะคะ แต่พอเราท้องเนี่ยมันก็เข้ามาในหัวใจของเราเลย ว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณแม่ห่วงเรา
อืม
ห่วงขนาดถ้าลูกจะกินอะไรเนี่ยต้องเตรียมให้ โดยที่ไม่สนใจตัวเองเลยเนี่ย ห่วงยิ่งกว่าห่วงตัวเอง อันนี้มันใช่จริงๆค่ะ คือความรักของคนที่เป็นแม่นั่นเองอืม
อืมอันนี้คือความหมายของคำว่าแม่นะฮะสำหรับคุณยุ้ยนะฮะเพราะบอกว่าพอเริ่มท้องก็รู้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม่ห่วงเรามากขนาดไหนมันคือความห่วงที่มีให้ลูกมากเหลือเกินจริงๆมันทำให้เราย้อนไปเข้าใจเอ๊ะทำไมแม่ต้องห่วงเราต้องห่วงเราตลอดเวลามันเลยเข้าใจคิดแบบเราจะต้องไปไหนกับลูกตลอดเวลา
ใช่ค่ะอืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่สามารถให้เขาห่างเราได้เลยสิ่งที่แม่พูดกับเราตลอดเวลาสิ่งที่แม่ห่วงทำให้เรารู้เลยว่าตอนที่เราท้องเนี่ยเช่นตัวยุ้ยเป็นคนที่ชอบกินน้ำอัดลม
อืม ค่ะ
ชอบดื่มกาแฟ
อืมๆ
ชอบกินขนมกรอบๆแบบมีผงชูรสเยอะแต่พอยุ้ยท้องเนี่ยเชื่อไหมว่ายุ้ยไม่แตะอะไรเลยไม่เอาเลยเพื่อลูกกินน้ำเปล่าทุกวันทั้งๆที่ไม่ชอบกินน้ำเปล่ากินชอบกินอะไรที่มันเป็นน้ำอัดลม
อืมๆๆ ค่ะ อืม ค่ะขนมหวานอะไรเนาะอืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะเออ กินแต่สิ่งที่ดีให้กับลูก
ค่ะ
เหมือนเมื่อก่อนที่ยุ้ยเป็นลูกแม่ก็พยายามสรรหาสิ่งที่ดีให้กับเรา
อืม
มาดูแลเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินหรือว่าอะไรก็ตามโดยที่แม่ไม่เคยที่จะซื้อของให้ตัวเองมันเป็นอย่างนี้มาตลอด
อืม อืม
มันเป็นอย่างนี้มาตลอดเธออืม
ค่ะ นะ แล้วก็คุณยุ้ยเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าคุณยุ้ยเนี่ยเป็นคุณแม่เจ้าระเบียบนะ
อืม
คือเขาบอกว่ายุ้ยเนี่ยเป็นคุณแม่ที่ค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบค่ะ หัวโบราณ
อืม
คือสมมุติว่าลูกไปโรงเรียนนะ เขาจะจับมือกันแบบกับเพื่อนผู้ชายใช่ไหมเราก็แบบไม่ได้นะลูก
อืม
เออ ไม่ได้ไปบอกตรงนั้น แต่กลับถึงบ้านจะบอก
อืม
เออ หนูจ้า หนูเป็นผู้หญิงนะลูก เราจะไม่จับมือผู้ชาย นอกจากว่าคุณครูเนี่ยจัดให้มีกิจกรรมแบบว่าสันทนาการถึงจะจับได้
อืม อืม
แล้วเขาบอกว่าลูกคุณยุ้ยเนี่ยเรียนโรงเรียนนานาชาตินะคะ
อืม
คือเราก็จะห้ามไม่ให้เด็กผู้ชายเนี่ยเข้ามากอดหรือว่ามาหอมแก้มเนี่ย คือคุณยุ้ยเขาจะห้ามเลย
อ๋อเหรอสั่งห้ามไว้เลยใช่ไหม
อืม สั่งห้ามไว้เออ
เออบอกว่า อย่าไปทำการสนิทสนมอะไรกับเพื่อนผู้ชายมากกว่านั้น
เหมือนเป็นวัฒนธรรมต่างชาติเลยเขาแบบเขาพี่เขาก็ไม่โอเคนะคะ
อืม ยุ้ยก็เป็นคนแรกๆที่ แบบให้ลูกใส่กางเกงขายาวในกระโปรงอีกทีเวลาไปโรงเรียนเพราะว่า
ค่ะ อืมใส่ซ้อนไว้เนาะ
ใช่ เพราะว่าลูกเราเนี่ยซนมากนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่อยากจะให้กระโปรงลูกเราเปิด
เออ
การพูดจาก็เหมือนกัน ถ้าเขาพูดไม่มีหางเสียง เราก็จะทำไม ไม่ตอบ
ไม่ตอบเออ
อ่า
ดีนะ
ถ้าเราพูดว่าอะไรนะคะ เขาก็จะแบบว่า เฮ้ย คุณแม่พูดขาทันทีนี่
อืม
เขาก็จะคะตาเขาคะตอบอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม เขาก็จะค้าตามอืม
ก็ต้องพยายามให้รู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันสำคัญนะ
พี่ยุ้ยหน้าเด็กตลอดกาลเลยอะคุณ
ใช่
โอ้
เธอเบรกตรงนี้ไปก่อนไหม
ค่ะ
ตอนเด็กๆถามสัมภาษณ์กันบ้าง
ยังไง
ตอนเด็กๆเธอเป็นเด็กยังไงเธอซนไหมแป้ง
ไม่ซนเป็นเด็กเรียบร้อย จะได้
เอาดีๆ
ได้รางวัลแบบว่า เป็นอะไรนะ เวลาเขาจะส่งประกวดใช่ไหมเป็นแบบว่าประกวด
ประกวดวันแม่เหรอ
เอ่อ ไม่ใช่วันแม่สิวันอะไรมารยาทเออ
มารยาท เออ
โรงเรียนเธอมีไหม
เออ
มีมารยาทไหม มี มีการประกวดมารยาทไหม
<laughs> มี
มี มีใช่ไหม เออเขาจะมีแบบว่ามีแบบเป็นการการไหว้แต่ละท่าใช่ไหม
มี
แบบว่าไหว้
เออ
ไหว้ผู้ใหญ่นะคะเออนิ้ว
เอาผู้ใหญ่
นิ้วมือต้อง เออ เห็นไหม นิ้วโป้งจะต้องจรด อะไรนะ ปลายจมูกอย่างเงี้ยเออ
อืม
นิ้วชี้ติดตรงนี้ อย่างเงี้ยอ่ะถ้าเกิด
เหรอ
เอ่อ ไหว้อะไร ไหว้พระสงฆ์ก็ต้องขึ้นมาอีกอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอไหว้ไหว้ผู้ใหญ่ใช่ไหม
จะมีสเต็ปไป
แป้งสวัสดีจ้ะ
ค่ะ แหม สวัสดีค่ะคุณพี่ อืมไหว้ผู้ใหญ่
อืมแป้งสวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนั้นไหว้พระนะนะ เอ
<laughs> ผิดแล้วอันนี้นะฮะ
อใช่ ก็จะมีแบบว่ามีการกราบเบญจประดิษฐ์มีอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเด็กเรียบร้อย
แสดงว่าครอบครัวครอบครัวก็ปกติ
ค่ะ
ถือว่าลำบากไหม
ปกติไม่ได้ผิดปกติ
ไม่ใช่
ค่ะ มีมี
ถือว่า ถือว่ารวยไหม ใช้คำว่าคำนี้ได้ไหม
ตอนตอนเด็กๆก็แบบว่าอาจจะลำบากนิดนึงเออ
อืม
แต่โตมาคุณพ่อคุณแม่ก็แบบเป็นข้าราชการเนี่ย ก็เลยเออ
ใช่ไหมฮะ ก็ดีขึ้นครอบครัวก็ดีขึ้นใช่ไหม
ก็ดีค่ะ ค่ะ
อืมไม่มีอะไรก็ถามเฉยๆ
อืม มีอะไรอีกไหม
ไม่มี พี่อยากรู้
อ่ะ คือเป็นเด็กเรียบร้อย จะบอกเป็นเด็กเรียบร้อย ตอนเด็กๆ เออก็จะไม่ค่อยพูด
อ่า เออ แต่มาอยู่กับฉันก็พูดมากนะสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืมก็จะพูดน้อยอยู่กับเธอก็จะพูด ก็จะพูดมากขึ้น
รำคาญจังเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะ ไปดูคุณยุ้ยกันต่อ
อืม
เหมือนกันเลย
อืม
เหมือนกันเลยเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าที่บ้านน้องแป้งเนี่ยค่อนข้างคล้ายๆกันใช่ไหม
อืม
เจ้าระเบียบ
ใช่
เจ้าระเบียบอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงนิดนึงนะคะ
ลูกออกมาก็ทำไม เลี้ยงได้ดีไง เลี้ยงได้ดี
อ่า จากบทบาทของการที่คุณยุ้ยเนี่ยเป็นคุณแม่ไปละบทบาทที่พี่ยุ้ยเนี่ยเป็นลูกกันบ้างคุณขา
อืม เออ อันนี้ดี
นี่นะคะ หลายๆปีที่ผ่านมาจะเห็นในกระแสข่าวนะคะว่า เอ่อ แม่ทุมเขามูลคดีเนี่ยท่านล้มป่วยลงค่ะ ด้วยโรคของ เอ แอล เอส นะคะ หรือว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่ง เอ่อ ท่านก็ต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ย ตอนนี้หลายปีมาละ
ครับ
นะคะ แล้วก็เรียกว่า เอ่อ คุณยุ้ยเนี่ยก็ออกมาอัปเดตอาการ บอกว่า
อืม
สี่ ปีที่แล้วเนี่ยมันวูบไปหมดเลยนะคะ ทุกครั้งที่แม่อาการแย่
อืม
แต่เราว่าเราไม่ควรจะวูบนาน
อืม
สำหรับยุ้ยแล้วเนี่ยทุกอย่างถ้าเราวูบเราตกแล้วเราจมเนี่ยมันคิดอะไรไม่ออก ดังนั้นเราต้องให้กำลังใจกัน อาจจะไม่ได้ให้กำลังใจเป็นทางด้านของคำพูด แต่กำลังใจด้วยสิ่งทดแทน ค่อยหาทางคิดแก้ไข
อืม
คุณแม่เนี่ยป่วยมานาน ป่วยมาเรื่อยๆนะคะ แต่วันที่สุดๆมากเนี่ยคือวันที่แม่ ไม่สามารถขยับอะไรได้เลย คุณยุ้ยเขาบอกคือวันนั้นเป็นวันที่แบบแย่ที่สุด
เนาะใจ
อืม
เขาเข้าใจใจลูกเลยนะ
ค่ะ
อืม
แล้ว อ๋อ พอคุณแม่เนี่ยเริ่มกลับมาพูดได้บ้าง แต่ก็ยังนิ่งร่างกายไม่ขยับ มาทำให้คุณยุ้ยเนี่ยนะคะ เชื่อว่าการที่ดูแลแม่ที่ดีเนี่ยให้ความรักสำคัญมากๆเลย เขาบอกว่า อ๋อ ก่อนไปทำงานคุณยุ้ยก็จะหอมแก้มคุณแม่กอดคุณแม่ ตอนที่แม่แข็งแรงเนี่ยก็พาไปเที่ยวไปกินข้าวเมาส์กันตลอดเวลาแล้วนะคะ
อืม
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย เอ๊ะ ถ้าที่ผ่านมาเขายังไม่เคยทำเนี่ย เขาบอกทุกวันนี้เขาต้องเสียใจแน่ๆ แต่วันนี้เขาบอกว่าเขาไม่เสียใจเลย
อืม
เพราะว่าตอนคุณแม่แข็งแรงเนี่ย เขาก็ได้แสดงความรักอย่างเต็มที่จริงๆ
พี่ว่าครอบครัวของพี่ยุ้ยเนี่ยแสดงการเป็นตัวอย่างของความรัก
นะคะ ค่ะ
บอกซึ่งกันและกันได้อย่างดีนะครับ
อืม
เพราะว่าคุณยุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับว่า
อืม ค่ะ
ความรักของพ่อกับแม่ที่มีให้กันเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆนะฮะ
อืม
เห็นที่สุดคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ทั้งพ่อและแม่เนี่ยเขาไม่ปล่อยมือกัน
ค่ะ
เจอปัญหาอะไรกันมามากมาย แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ปล่อยมือกัน ไม่ทิ้งกันจริงๆตรงนี้เนี่ยคุณยุ้ยเขาบอกว่าคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดว่าพ่อกับแม่เนี่ยเรียนรู้ถึงความอดทน
อืม
การให้เกียรติกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วจุดที่พ่อกับแม่สอนเรา
อืม
มันเยอะมากๆนะฮะ พ่อกับแม่ทำให้ยุ้ยเห็นจากประสบการณ์จริง
อืม
ทุกๆอย่าง
อื
อันนี้จริงๆ
ม ค่ะ แล้วก็คุณยุ้ยก็ฝากขอบคุณทุกคนมาด้วยนะคะที่ เอ่อ กำลังใจเนี่ยเขาบอกว่ามีให้กันเยอะมากๆ ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับครอบครัวของยุ้ยนะคะ เวลาไปไหนทุกคนมักจะเข้ามาบอกคุณยุ้ยว่าขอให้คุณแม่ทุมเนี่ยหายไวๆนะ เราเป็นกำลังใจให้ เขาบอกว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญนะคะสำหรับครอบครัวของคุณยุ้ยและคุณแม่ ความรักของพวกคุณช่วยสร้างกำลังใจให้ครอบครัวของเราฝากขอบคุณทุกท่านมาด้วยนะคะ
นะครับ ทุกวันนี้เราก็ยัง
อืม น่ารักมากพี่ยุ้ย
คิดถึงแม่ทุมอยู่นะ
ค่ะ
คิดถึงแม่ทุม คิดถึงเวลาที่แม่ทุมเล่นละครให้เรา เราดูแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขมาก
อืม
มีความสุขมาก
ค่ะ
แล้วก็แม่ทุมเป็นนักแสดงที่เจ้าบทบาทมาก
อืม
เล่นสมบทบาทจริงๆ เหมือนกับพ่อรองข้อมูลคดี
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นระดับครูเลยทีเดียวนะ
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็คุณยุ้ยเองนี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะ เป็นลูกสาวของนักแสดงนะ พี่ยุ้ยนะคะก็มีผลงานคุณผู้ชมหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานนะคะในเรื่องของภาพยนตร์นะเออ
ครับ
เขาก็เคยนะคะ นี่เขาบอกว่า อ๋อ มีชื่อเสียงนะคะ เรื่องน้องเมีย
อ๋อเหรอ
แสดงเมื่ออายุ สิบสาม ปีด้วยนะ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อ๋อสิบสาม
อ๋อ
เองเหรอ
ใช
สิบ่สาม เองเหรอ
โอ้โฮ
ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะฮะ
ค่ะ อืม
จนได้รับรางวัลพระราชทานพระสุรสวดีครั้งที่ สิบสี่ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
ปีเดียวกันเลยได้เลยนะฮะ
อืม
เป็นรางวัลพิเศษดาวรุ่งฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม
โอ้โฮ
นะฮะ
acting เลิศเลอนะ
เออ พอโตขึ้นเป็นสาวนะฮะ ก็มีผลงานแสดงละครภาพยนตร์อีกหลายเรื่องนะครับ เช่น
ค่ะ
ริษยา อันนี้ละครโทรทัศน์
อืม ค่ะ
นะฮะ บัลลังก์เมฆครับ สายรักสายสวาท ลูกรักลูกชัง
อืม
แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายเรื่องนะฮะ อันนี้เป็นละครที่คุณแม่จัดเป็นผู้จัดด้วยนะฮะ
ค่ะ
กับละครเรื่องสามมะรุมกับกลุ่มมะไฟ
อืมแม่ทุมเนาะ ค่ะ
นะฮะ อันนี้แม่ทุมเป็นคนจัดนะฮะ
อืมแล้วก็เห็นบอกว่าคุณยุ้ยก็เป็นนักร้องด้วยนะคะ
ใช
มีอัลบั้มเพลงของตัวเองเนี่ย
่
สี่ชุดด้วยกันนะคะ คือรู้แล้วจะหนาว
อืม
เพราะเธอยังคงมีฉัน
อืม
Orange ยุ้ย กับค่ายคีตา
อ๋อเหรอกีตาร์เหรอ
อ่าอุ๊ย อันนี้คุ้นๆนะ Orange ยุ้ยเนี่ย
ออเรนยุ้ย
นะคะ แล้วก็ เอ่อ ชุดร้องเพลงให้พ่อฟังนะคะ กับทางค่ายของนพพงษ์นั่นเองนะคะ
ใช่ นะฮะ ซึ่งเป็นอัลบั้มชุดเดียวนะฮะ
อืม
ที่ออกมาเป็นแนวเพลงลูกทุ่ง
อา ค่ะ
นะฮะปัจจุบันครับคุณยุ้ยปัทมวรรณนะครับ
อืม
ก็สมรสกับคุณสิทธิพร นิยม มีบุตรสาวคือน้องพริม
อืม เขาเป็นคู่ขวัญกันใช่ไหม
น้องพริมขออภัยน้องพริม
เออ เหมือนเล่นละครด้วยกันเยอะ แล้วหนูรู้สึกว่าเหมือนพี่ พี่โด่งสิทธิพรเนี่ยก็คือเหมือนมาเล่น เอ็ม วี คุณยุ้ยด้วยนี่ ก็เลยเหมือนเจอกันเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
นะฮะ
นะคะ แล้วก็อู้เรียกว่ามากความสามารถ ร้องเพลงก็เพราะนะคะ โด่งดัง แล้วก็เป็นนักแสดงก็ตีบทแตกทุกบทจริงๆ
เนาะ
อืม
ดีจัง
อีกบทบาทที่พี่ยุ้ยสำคัญมากๆ แล้วก็บอกว่าการที่เป็นลูกที่ดีรวมไปถึงเป็นคุณแม่ด้วยนะคะ ก็ยังไงทางสถานีไทยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณยุ้ยด้วย ขอให้แม่ทุมเนี่ยอาการดีวันดีคืนนะคะ
จ้า เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
อืม ค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง